สวัสดีครับคลิปนี้ พาท่านผู้ชม มา ลองขึ้นรถเกี่ยวครับกับเจ้าแรมโบ้นะครับ จะเอารถเกี่ยวขึ้นรถ เทรลเลอร์คันนี้ลองดูนะครับผมหลายคนบอกว่า ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าหางมันสั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาลองนะครับกับ รถเกี่ยวเกษตรพัฒนา มาลองกันเลยกับรถ ตกหลุมรถเกี่ยวเกษตรพัฒนาครับ รถเสียยางทรัพย์สินแม่
เหมือนเหมือนแห
ตอนนี้กำลังจะเอาแบตเตอรี่ใส่ ยาง
เออ
ยาวที่สุดแล้วมันว่านี่เกษตรรุ่นนี่
เนี่ย
เครื่องรุ่นหยัง
รุ่นพดนี้
เกษตรปลดหนี้
เออไอ้นุ่ม
มันยาวมันยาวกว่าเขาหม่องไหนเอาอธิบาย
มันโตมันเงาโตมันไง
ฮะ
ไงไงก็นี่มันไอ้นุ่มไอ้นุ่มกับสัดส่วนสำคัญนี่แหละ
แต่ว่าความยาวกับแม่คันนี้
แม่นเงาสำคัญรุ่นนี้เป็นเป็นเป็นตัวที่เงาที่สุดเพราะว่าเกษตรซูมูนี่เขาย่อส่วนลงมามันปลอมแล้ว เกษตรซูมูเนี่ยของท่านกูเนี่ย รุ่นเนี้ยแบบเอสเจ็ดพัน
เออ
เอสเก้าพัน
เออ
เอสสามพันของเกษตรมูของท่านกูนี่กับเกษตรเจ้าช้างนี่เขาจะย่นลงมาหมดแล้ว
ย่นในทัน
แม่นย่นในซันคล้ายๆรถอู แต่มูนี่มันเป็นรุ่นเก่ามันจะเงา
เดี๋ยวจะลองขึ้นดูครับ
แล้ว เออกันคืนกันคืนมูนี่ได้ก็คือคืนได้มาสู่ครับ
เอา
เอาว่าขึ้นได้มันขึ้นได้แต่แบบอ่า
ขันสมมติว่ารุ่นนี้ขึ้นได้รุ่นอื่นก็ขึ้นได้สบายเลย
แมน
เพราะว่ารุ่นรุ่นรุ่นอื่นมันสั่นก็นี่
แมน
เออ
รถอูมันกับสันก็ดี
เอาให้แน่เด้อ
เนี่ย
มันยาวน้ำหยังวะปากมันยาวบ่ ข้อยาวบ่
แมนโตมันยาว
นี่แหละหลายคนที่บอกว่า มันสั้นกลัวขึ้นไม่ได้เนี่ยมาดูข้างหลังก็ยื่นยาวเหมือนกันนะข้างหลังก็ยื่นออกมาไกลเหมือนกัน
เอาเบอร์ที่สามไปที่รถกัน
โอ้มันก็ไกลมันก็ออกมาไกลพนเอาไฟถ่ายมันไหม
มันมันบ่มันเนี่ยโตเนี่ย โตเนี่ยหางเนี่ย มันจะมาต่ำสุดหัวจริง
อืมมันออกมาไกลโพตัวตั้งนี่
แม่ มันจะออกมาถึงหัวหัวจริงนี่เขาเรียกว่าโตมันยาว
ที่จริงมันตัดก็ได้ตัดออกก็ได้นี่
มันตัดอยู่แต่บริษัทก็เห็นว่าแบบนี้ ใครจะไม่อยากตัด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แต่งหมดแล้วสองคันนี่พร้อมเกี่ยวแล้ว
เออแม่น
จะไปชุมพลมาติ
เขาจะไม่ได้ซื้อเบอร์สิบสามอีกทีวัน
โอ้ เสียยางนี่มีรถเกี่ยวสองคันมีรถแบคโฮสองคัน โกบีมาร์คทีกับมาร์คเอ็ดแล้วก็ รถเกี่ยวเกษตรทั้งสองตินปะ เอาเรารถเกี่ยวมีสองคันหมอแบตคือมีคู่เดียวคัน
นั่นนี่คู่นึงหัน
อืม
เฮ้ย แต่ไม่ได้กิโล
อ่า
ไม่ได้กิโลหายแต่โอ้ ออกกล่องย่างนี้เนี่ยออก
ใส่ขั้วแบตเสร็จแล้ว
ออกต้องมาช่องยูทูบดังเลยครับประเทศคนนี้นี่
ใส่ขั้วแบตเสร็จ
ทอแทบหกร้อยให้โลนะ
เอาเอาฟ้าสตาร์ทหน่อยจะฝอยเออเอา อืม มาดูว่าจะติดไหม จอดมาเป็นปี ซ่อมเมื่อตั้งสามแสนจะบ่ติดไปยังไงระวังมันถอยหลังไปเหยียบทางหลังเนี่ยล่ะ
เออเขาจับคนโทษอยู่นี่ดี
เกียร์ว่างไปเกียร์ว่างไป บ่เถอะ ยางเลย โอ้ยาวจริงๆครับ เตะเตะเอาบันไดลงเตะ แถวนอกขึ้นเลย ถอยหลังถอยหลัง อ่ะเป็นครั้งแรกของเจ้าแรมโบ้เลย ที่จะได้ลองขึ้นเกษตรพัฒนาครับล่นปลดหนี้ ที่ล็อกเบรกเรียบร้อยแล้ว ฮะ ขึ้นเลย หางนี่ยาวมากครับหาง slope ดีมาก อ่ะถึงเวลาสำคัญแล้ว อย่ามาถามเฮ็ดคือรถ อ่ะมาดูกัน ทำไมมันยกล้อหลังอย่างนั้นน่ะ เสียยางไม่ค่อยถนัดนะไม่เหมือนลูกน้อง พอ เอาเจ๊เก็บบันไดด้วย เอามันเรียงมานี่ฮะยัง โอ้มันกระดกเพราะว่าบันไดมันห่าง เออ โอ้ เหลือเฟือตัวนั่นน่ะ เหลือเฟือเลย เออโอ้ เหลือเยอะ มันมันไอ้บันไดมันนั่นเด้มันล้มลงไปตัวนั้นข้างนั้น ข้างนั้นมันล้มด้วยน่ะบันไดอ่ะ เออมันต่ำกว่ากัน ท่อนท่อนปลายนี่ ท่อนปลายหางนี่
เออมัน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 บ่ขึ้นไปเลย
เออ
แต่อันนั้นขึ้นไปเลยนี่
แต่ยังวะ
แต่ของข่อยเนี่ยไต่ขึ้นเรื่อยๆ
บันไดบันไดอันอันอันนี้กับรถมึงอันไหนมันยาวกัน
อันนี้สั่นกว่าสั่นสั่นมันต่ำเด้
บันไดนี่สั่นยังสั่นอยู่ตินี่
ของผมถึงนอน มันก็ซ้ำกันอยู่
ลองวัดมึงดู ใส่ลองลงดูมันลงยากบ่บัดนี้
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ท่อนไหนท่อนไหน
ดูมันอ๋อ มาใส่อีกตัวนึง
อ๋อมันต้องใส่อีกอันนึง
แม่เพราะว่าเวลาเวลารถไฟมาปั๊บเนาะ
โอ้มันมาเหยียบอันนี้มันสูงพอด
แอนมาอย่างนี้หรอมันนี่เป็นมันนี่เป็น
อ๋อ
ต้องถึงมาปั๊บมันเป็น ปึ๊บต้องหนีมันหนีพอดี
ที่จริงเขาต้องใส่เหล็กไอ้
แม่น
เหล็กนิ้วอีกอันนึง
ต้องใช้เล็กคือกันให้มันอยู่นี่
ไอ้ที่ซื้อนี่
ตัวนี้มันพับใส่นี่บ่
เขาใส่ซื้อนี่
แม่นใส่ที่นี่มาอีกแล้วก็ใส่รับกันมาอีกหน่อย
อ๋อ
อืม
ใส่เหล็กนิ้วเลาะเหล็กนิ้วออกใส่เหล็กนิ้ว
อ่า
เห็นปะ
ก็ต้องรอก็ได้เอาเสริมไปจักตัวหนึ่งก็ได้ เสริมเสริมขึ้นอีกเพราะว่าช่วงทอนนี่มันห่างไง ทอนนี่มันห่างไง
เออมันห่าง
มันห่าง แล้วตัวนี้มันเป็นเหล็กหนาเนี่ย มันมันมันเหล็กนะ
เออ ที่ที่จริงแล้วนี่เขาเอาเสริมขึ้นทั้งหลังอันนี้เลย วัด
บ่ต้องว่างก็ได้
วางเนี่ยข้างกันเนี่ยวางข้างกันลงไปเนี่ย
เออ แค่คัน แค่คันผู้ว่าตกใจกันขึ้นได้หรอมันเป็นหยัง
เอาลองลงขึ้นมาอีกจักรอบดู มันก็ดิกระดกว่ะ มันเป็นบันไดมันล้มหมอข้างถ้ามึงบางที
ไหนนี่มาห้องที่ไหนที่เล็กที่ไหน
เออเอาแนวมาห้องดูเตะเอาแนวใหม่ไปห้องดู
นั่นนั่นเจ๊เล็กแดนเจ๊เอาเล็กแดนเล็กเล็กน้ำน้ำมาหา
เมื่อกี้มันล้มลงเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ลองเดินลงครับเดินลงเดินลงลองดู จะกระดกไหม เอาถอยขึ้นถอยขึ้น อีกรอบนึง ลองดูบันไดมันบันไดมันห่างกันคือว่าล่ะ มันเล็กกระดกซื้อนั่นแมนแมนเขาต้องไปเติมขันใส่ เนี่ยเนี่ยบันไดมันหายไปช่วงปลายเห็นไหม นี่ ขั้นมันหายไปนะ อ๋อต้องใส่ประมาณสามตัว ใส่ประมาณสามตัวพอดีนะเจ๊ เออสองสามตัวเนี่ยแหละพอดี เออนี่เราก็จะได้รู้ไว้ โอเค ลองมาต้องเอาเขาไปไหล ไปจังไหน พอพอวางปากลง เอาบันไดขึ้นด้วยเต้ เออ เดี๋ยวลองบันไดขึ้นดู จะได้ดูว่ามันโดนไหม อ๋อไม่โดน นี่แหละพอดีเลย สัดส่วนพอดีเป๊ะเยี่ยม เอาลงเอาลง เออข้างหน้าก็ห่างพอดี ข้างหลังก็พอดี เอาลงเลยลงเลย เติมใส่ครับเติมใส่อีกสักสองสามตัวเหล็กนิ้วสามตัว ข้างละสามตัวครับ นี่นี่เห็นไหมมันจะหัวทิ่มตรงนี้แหละอ๋อ มันไม่มีมันไม่มีเหล็กมาลองเอออย่างว่าเลย เข้าใจแล้ว โอเค โอ้ แน่นอนแน่นอน เออเลี้ยงเดี๋ยววะ เอาคือดับเลี้ยงสั่น โอเค ได้ลองแล้วก็ได้รู้แล้วครับ เดี๋ยวไปปรับปรุงแก้ไข ใส่เหล็กประมาณ สามสี่ ตัว
นี่สี่
เอาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มาห้องขายอาจารย์ ไม่